สวัสดีค่ะ เมย์ เทเลอร์ค่ะ หัวข้อกรณีศึกษาสมุดโน้ตสามสิบ เล่มทำเงิน 30,000 บาท ถ้าเกิดว่าคุณอ่านอีเมลแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูวิดีโอคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้รับข่าวสารผ่านทางอีเมลก็ มาดูกันเนื้อหากัน ทีนี้เกิดว่าคุณสนใจ ก็มันไม่ได้เข้ามาเช็คว่ามีจำนวนคนเปิดอีเมลอ่านเท่าไหร่ก็เพิ่งเข้ามาเช็คเมื่อไม่นานมานี้ โดยสถิติแล้วเวลาส่งอีเมลเนี่ยส่วนใหญ่ตามสถิติแล้วโดยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่มีคนเปิดอีเมลค่ะ อย่างของเมนี่คิดว่าเนื้อหาพอคงพอจะใช้ได้เพราะว่ามีคนเปิดอีเมลโดยเฉลี่ย ยี่สิบแปดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเอ่อเลย ก็คือเป็นตัวเลขที่สูงมากก็เลยคิดว่าจะเริ่มส่งอีเมล จะเริ่มเขียนอีเมลให้ทุกคนทุกทุกวันเสาร์แล้วก็อาจจะเพิ่มวันพุธด้วยค่ะ นี้ถ้าเกิดว่าคุณสนใจต้องการรับข่าวสารจากทางอีเมลทำยังไงก็ให้สมัครเรียนคอร์สฟรีคอร์สนี้ค่ะ แต่ว่าในกรณีที่คุณสมัครเรียนแล้วแต่ว่าเปลี่ยนใจ ก็คือยกเลิกการรับข่าวสารแต่ว่าเปลี่ยนใจ ไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ ก็เนื้อมีมีเนื้อหาที่หลากหลายมากสามเคล็ดเพิ่มยอดขายเพลงไม่เสียค่าโฆษณาเหตุผลห้าข้อทำไมธุรกิจทุนนอนยังเปิดก็อีกนานก็มี เคล็ดลับอะไรที่เป็นประโยชน์ที่ว่าเป็นประโยชน์ มากอะค่ะก็เกิดว่าคุณ ยกเลิกข่าวสารเรียบร้อยละ เปลี่ยนใจต้องการที่จะรับข่าวสารจากทางโรงเรียนออนไลน์จากทางเมย์เนี่ยก็มาลิงก์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะว่าทำยังไงก็เข้ามาอ่านตรงวิธีการตรงนี้ค่ะ ทีนี้กรณีศึกษาวันนี้ก็เนี่ยค่ะ ก็ในวันนี้เป็นตลาดที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็มีคนในครอบครัวของมีคนใกล้ตัวคนคนในครอบครัวนี่เอง ก็แนะนำให้ทำตลาดนี้ แล้วก็ตลาดนี้ทำตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็ เริ่มทำจากเล่มแรกก่อนนะคะ พอขายได้แล้วก็ จากตลาดก็คือเป็นตลาดเจาะจง แล้วก็เจาะจงก็คือเจาะตลาดให้แคบไปอีกอะค่ะ ก็ตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบ เล่มก็ไม่ได้ทำเพิ่มอีกเลยค่ะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว ก็ทำกำไรได้ดีมากนะคะ อย่างที่ให้ดูนี่ก็ สามสิบ เล่ม อ่า สามสิบ เล่มเนี่ย ตั้งแต่ มีนาก็คือเดือนมีนาปี สองพันสิบเก้า ที่เริ่มทำจนถึงเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนนี้วันนี้ก็ขายได้ อ่า ลืมจดโน้ตไว้นิดนึงว่าขายได้กี่เล่ม ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะขายได้ร้อย ร้อยสามสิบเล่มไม่เอ่ยถ้าถ้าจำไม่ผิด ร้อยสามสิบกว่าเล่ม ก็ลืมจดจำนวนเล่มนิดนึงก็ขออภัยด้วย ก็ทำกำไรดีมากค่ะ สามสิบ เล่มทำเงิน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็กำไรเฉลี่ยต่อเล่ม เก้าร้อยสิบเจ็ด บาท ไม่ได้ลงทุนแล้วก็ไม่ได้โฆษณาเลยนะคะสำหรับ interior เล่มนี้เป็นสมุดโน้ตลายเส้นธรรมดาค่ะก็ความจริงแล้วแนะนำให้นักเรียนที่โรงเรียนคอร์สเนี่ยทำสมุดโน้ตลายเส้นธรรมดาแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แนะนำก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะมีคนทำเยอะค่ะคู่แข่งมีมากก็แนะนำทำพวก low content ที่มีรายละเอียดข้างในมากกว่าค่ะ อย่างพวก planner logbook แล้วก็พวก activity book puzzle book ระบายสี word search มีสื่ออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกจริงๆแล้วจะแนะนำให้ทำพวก low content low content ก็ตามชื่อก็คือมีคอนเทนต์แต่มีคอนเทนต์ไม่เยอะนั่นเอง เช่นพวก logbook planner guidebook ได้นะคะแบบนี้ แต่ในกรณีนี้มันเขายังเพราะว่าออกแบบได้ตรงกับลูกค้าเป้าหมาย ในที่นี้ออกแบบเนี่ยหมายถึงทั้งปกแล้วก็เนื้อในอะทั้งที่ที่ออกแบบให้ตรงกับลูกค้าเป้าหมายก็คือปกนั่นเอง เพราะว่าข้างในอย่างที่บอกเป็นสมุดลายเส้นธรรมดาค่ะแล้วก็เป็นตลาดที่เฉพาะเจาะจงไม่ค่อยมีคู่แข่ง สมมติว่าถ้าคุณหาตลาดเป็นหา keyword หา keyword เป็นหรือการใส่ keyword ก็ต้องใส่ให้ถูกวิธีค่ะ เพราะว่าเทคนิคนี้เทคนิคเดียวก็ทำให้ยอดขายรายได้ของตัวเองเพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่าเลยทีเดียวก็ไม่ต้องโฆษณาค่ะ ต้องใส่ keyword ใส่ keyword ให้ถูกวิธีเกิดว่าคุณ ลงเรียนคอร์สโน้ตเงินล้านมาแล้วก็คงไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ แล้วก็รวมถึงคอร์ส Amazon เอส อี โอ แล้วด้วย เอาแบบให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าเป้าหมายปกปกสวยอย่างเดียวไม่พอนะคะ สวยโดดเดี่ยวไม่พอแต่ ต้องอยู่ที่ว่าคุณออกแบบตรงกับลูกค้าเป้าหมายไหมอย่างปก ตลาดนี้ง่ายมากนะคะ ใช้เวลาทำ Photoshop ค่ะ สอง นาทีเสร็จ แล้วก็เป็นก็คือเป็นธีมเดียวกัน นั่นเองแต่ว่าเปลี่ยนก็คือตรง ปกสมุดเนี่ยก็คือเป็น title เนี่ยก็เปลี่ยนไปตามตลาดนะคะ ก็ เกิดว่าคุณหาตลาดเป็น keyword เป็นรูปการใส่ keyword ออกแบบแบบให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าเป้าหมายก็สามารถจะขายสมุดโน้ตลายเส้นธรรมดาได้ค่ะ ก็ อย่างที่แจ้งก็คือปี สองพันสิบเก้า ก็ไม่ได้ทำเพิ่มเลย สาม ปีผ่านไปยังทำเงิน passive income ให้ได้อย่างแท้จริง ก็ไม่ได้ลงทุนก็ไม่ได้โฆษณาด้วยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณสนใจโรงเรียนคอร์สโน้ตเงินล้าน ยังมีเวลาเก็บเงินอยู่อีก สอง อาทิตย์นะคะ ก่อนที่จะปรับราคาแต่จาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็น สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือเนื้อหาเยอะมากๆนะคะ ถ้าเป็นคอร์สภาษาอังกฤษราคานี้ไม่ได้นะคะ เป็นคอร์สภาษาอังกฤษ เนื้อหาเท่านี้ก็ต้องห้าหลักขึ้นไปค่ะ ก็ชำระเงินผ่านบัตรเครดิต ก็ลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะคะ ถ้าสะดวกเรื่องเงินผ่านธนาคารช่วยติดต่อมาทาง Facebook ข้อความลับ Facebook ด้วยค่ะ ทีนี้ที่โพสต์ไปเมื่อกี้นี้ ก็อันนี้ทำไมคนเปิดแล้วก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งอ่าส่งไปเมื่อประมาณ สิบห้า นาทีก็มีคนเปิด อ่า ก็มีคนเปิดแล้วส่งไปเมื่อกี้นี้เองนะคะ พออ่าส่งไปปุ๊บก็มาทำวิดีโอคลิปนี้ให้ให้ให้ได้ดูกันทีนี้เมื่อกี้ที่โพสต์ไปเมื่อสี่ชั่วโมงที่มาก็วันเดียวกันนี้ก็ตัวนี้ก็คือ นานๆจะเข้าไปดูตรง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  bookshelf ทีที่ เค ดี พี ค่ะก็ดีใจมากๆที่ขายปกแข็งได้แล้วนะคะ อันนี้เกิดว่าใครสนใจก็คลิกตรง ทีนี้ข้อเสียก็คือเวลาที่คุณคลิกตรงนี้ hard cover หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีอัปโหลดสมุดโน้ตเรียบร้อยแล้ว ก็มันจะมีที่บอกว่า create a hard cover ก็คลิกตรงนั้น ทีนี้ข้อเสียของตรงนี้ก็คือเหมือนกับจะต้องอัปโหลดปกใหม่ แล้วก็ เอ่อ interior ใหม่เนื้อในใหม่อะค่ะ แต่ว่า title subtitle keywords description ใช้เหมือนเดิมได้นะคะ แต่ว่าคุณจำเป็นจะต้องอัปโหลดปกแล้วก็ interior ใหม่ก็คือเหมือนกับทำใหม่อีกทีหนึ่งนั่นเอง ก็ ถ้าเกิดคุณเพิ่งเริ่มทำธุรกิจนี้ก็อย่าลืมลืมเก็บรักษาไฟล์ไว้ให้ดีๆนะคะ backup จำเป็นต้องมี backup ด้วยอะค่ะ ก็หวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยก็อย่างที่บอกกันว่าคุณไม่อยากจะพลาดเนื้อหาดีๆที่บอกจะตั้งใจจะส่งอีเมลอาทิตย์ละครั้งทุกวันเสาร์อะค่ะ แล้วก็อาจจะเพิ่มเป็นทุกวันพุธด้วยเพราะว่ามีคนเปิดอ่านอีเมลกันเยอะพอสมควรนะคะบอกว่าคนไทยไม่ค่อยใช้อีเมลก็ไม่จริงเลยนะคะอัตราเปิดนี่ก็คือสองเท่าของสถิติโดยเฉลี่ยของโดยเฉพาะตลาดทำเงินส่วนใหญ่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของเมย์นี่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ค่ะที่ติดตาม ก็ เอาไว้พบกันใหม่กันหน้าสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ